แต่ว่ามัน
ไปเลยเลยเนาะ
วันดิ
โอ้ยใครเงี้ยรู้นะ
เสื้อออกบ่นี่เสื้อข้างหลังช่วยมาโยเสื้อค่าย
เขาเล่นเขาไล่ทันทีเลย
อันนี้นะครับ ท่อสองเนาะ ด่วนลอยฟ้า ขาประจำเลยนี่ ประจำสนามนะครับ ค่ายค่ายอยู่ไหนครับ
สกาวเดือนครับ
ค่ายสกาวเดือนตั้งอยู่อยู่อยู่ตรงไหน
ครับ
โอ้ค่ายมาจากอำนาจเจริญ
แม่นครับบ้านเชียงใหญ่
บ้านเค็งใหญ่ อำนาจเจริญนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ในสนามนี้นะครับ ด่วนลอยฟ้า เอาละครับมาเจอค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ค่ายอะไรครับนี่ครับ
ทีมงานหนุ่มเอาผาดครับ
หนุ่มเอาผาด
ครับผม
ผมไปสนามหมองไฟหน่อยนี่สิพ่อประจำเลยรถเอาผาดกันนี่ <laughs> วันนี้มาจากบ้างครับ
บ้างเดียวครับผม เป็นชุดใหม่ครับมาล่องบ้างแรกครับผม
ชุดใหม่
ครับ
มาลองหนึ่งบ้างนะครับ คอสองเนาะ
ครับผมขนาดหนาสองครับ
ขนาดสองนิ้วนะครับเดี๋ยว ค่ายนี่อยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับไอ้
อ๋ออยู่สีเกียรติห้อยแหละ
อยู่ในสีเกตเลยครับ
บ้านเฮียคนครับแต่บ้านสร้างอยู่อุบลครับอยู่เขื่องใน
บ้านสร้างอยู่บน แต่ว่าค่ายนี่อยู่สีเกตเท่านี่แหละ
ครับผม
เดี๋ยวไปติดตามผลงานอยู่หน้าฐานนะครับ
ครับผม
หนุ่มเอาผาด
ครับ
มันๆนะ
ครับขอบคุณครับผมครับ
เอาครับวันนี้เขาใส่ซื้อยังครับวันนี้
เสือดำครับ
เสือดำ เสือดำบวกว่าวันนี้บวกว่า
บวกซ่าพันเปอร์เซ็นต์
บวกต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับบางนี้นะครับ โอ้สุดที่สุดครับพี่ โอ้โหขึ้นเที่ยงทิลี่นะครับ เอาละครับเสือดำบวกต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามนะครับ กำลังจะเอาไปฐานนะครับขนาดท่อสองนิ้วนะครับ
เบาดีเบาดี
เอาครับพี่น้อง
พร้อมแล้วเข้าที่
ท่อสองนะครับ หลากหลายค่าย
หนึ่ง นับหนึ่งสองสามไป
ท่อสองครับ โอ้ย
สองร้อยสองร้อยสี่สิบ
ขั้วค่าขั้วค่า
เอาไปไปนะครับอยู่ในฐานอ่าเชิญนะครับมาเจอ ดี
กรรมการมาตรฐานนะครับ
สองบน ผมเป็นนะครับราคาหกสิบห้าราคาเดียว การวางหางเบาดีมากครับ ดีพลังล่างป่วยปลาย
บรรยากาศดีเยี่ยมเลือดเด้อเนี่ย
บรรยากาศดีฮะบรรยากาศดีฮะ
สภาพดีนะครับ
บรรยากาศดีฮะ ไปโรดไปแทนนะครับ
เพราะว่ามีฝนมาเมื่อคืน
เมื่อวานกระตกเข้าบ้าง ขอชื่อครับบ้างต่อไป
สายหัวพี่วนเบาๆครับพ่อเบน
ติดวนเบา ทางดีนะครับ
บอกดูบั้งต่อไปนะครับด่วนลอยฟ้า ราคาหกสิบห้าเจ็ดสิบครับ
ด่วนลอยฟ้าหกสิบห้าเจ็ดสิบพร้อมเข้าที่ นับหนึ่งสองสามไป
โอ้โหด่วนลอยฟ้า
ส่วนเสือดำนะครับเสือดำอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ เสือดำเริ่มดีขึ้น เวลาตอนนี้ร้อยสี่สิบผ่านไป เวลาตอนนี้
ด่วนนะครับร้อยกิโลเมตรเลยเด้อนี่เมฆขาวๆนะครับ ตั้งดิ่งเลยนะครับด่วน เบิ่งความปลอดภัยนั่ง เออ
เอาเรื่องเรียนบ้างต่อไปนะครับสิทธิ์อาจารย์ใสหกสิบหกสิบห้านะครับเชิญ
เอาเข้าที่นะครับนับย้ำก่อนได้ สิทธิ์อาจารย์ใสนะครับ หกสิบหกห้านับหนึ่งสองสามไป ตัวใดยังไงมันใส่ไปทั้งร้อยแต่คนนี้ ฮะกล้อง กระโดดฐาน หัวไหลนะครับ
นี่มึงเขียนเลย โอ้ยสีแปดเหลี่ยมเขียนจนว่าดูเป ห้าสิบห้าสิบห้านะครับ อ้อม อ่าสีแปดเหลี่ยมเด้อ หนึ่งสองสามไปครับ
อาจารย์ใส่นะครับหางหักแล้ว หนึ่งสองสามไป
เทพประสิทธิ์ครับ ท่อนิ้วนะ
เทพประสิทธิ์
แต่เหลี่ยมกะนี่ใบเห็นนะครับเด้อ ตำแหน่งขาไล่ตั้งๆจ้องไปเล่นไปนะครับ ขาไล่ตั้งเป็นขาวขึ้นหน้าผานะครับ สำหรับสิงห์เป็นเหลี่ยม
เอาข้อเพื่อนเด้อ แต่เหลื่อมนั่น
ครับ
ขาวลายลายบางๆ ใจหัวเป็นตัวเอียงนะครับเทพประสิทธิ์ เอาของน้อยมันมาได้
เอาเบิ่งบังต่อไปครับท่อนิ้ว
อ่าสำหรับสิงห์เป็นเหลี่ยมเอาเวลาตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับพี่น้องเบิกใจ รอฟังเวลาสุดท้ายถึงพื้นนะครับ
เทพประสิทธิ์ยังใช้หัวเป็นตัวเอียง เพิ่งจะร้อยยี่สิบ แต่เปล่าสิคำสิง อ่า นี่ได้เทพประสิทธิ์อยู่ครับคำสิงนะครับเดี๋ยวจะลงมาหาเขาเป็นผืนนะครับ อาขอ หกคนนั่น โชคธนาธรหกคน ไปละสิเดินนาฬิกาไอ้ทอดเดินนาฬิกาบังหกคนแอผู้เดียว เออเอา
เอาหกคนครับหกคน
หกคนนับ หนึ่งสองสามไป
อันนั้นคือโชคธนาธรด้วยพี่น้องของน้อยๆนะครับ
เอาท่อสองนะครับ ทรัพย์มงคล
ทรัพย์มงคลครับนับหนึ่งสองสามไป
ไป
ขึ้นไปเป็นทรัพย์มงคล บางเนียวเทพล้านยาง
เอามาโลด
ฮะ สจเขียวบ่สจเขียว เสือเขียวบ่ อาเสือ ทั้งสีเกตเนี่ยนี่
เอาพี่น้องเรียนเท่าน้อยท่าน เทพ
สับมงคลหัวพริกวนเบาๆ
เทพเยอะเกาะ เทพลาดยางเนาะ ราคา เก้าสิบห้าวิได้พี่น้องเด้อตอนนี้เทพลาดยาง เก้าสิบห้าวิพร้อม
เดี๋ยวคนอยู่ทั้ง
ปลอดภัยบ่ปลอดภัยดอกไก่อยู่ อาจุดเลยเด้อ
ข้างบนหางดีครับ
หนึ่งสองสามไปครับ
ตำแหน่งหางนะครับเบียดด้านขวาตะเข็บเมฆขาวๆนะครับ เบามาครับทรัพย์มงคลเบามา ลานยาง ขึ้นใหม่บ้างเลี้ยว
พอผมบิน
พอผมบินนะครับกลับไปอีกนับ หนึ่งสองสามไป เพียงสิบ ก็เป็นเลยหาที่หาวีนะครับของน้อย ของ เอ ซี นะครับเพียงสิบจับสายครับทอนิ้วเพียงสิบ เอาบางนิ้วของ เอ ซี เพียงสิบ เอาหัวหน้าแทนเดินนาฬิกา ขอที่ภาคเอง เจ็ดคือมืออาชีพเลยไหม ฮะ สุดยอด เอาปอง เอ ซี แทนเดินเวลาเอาปอง เอ ซี นะครับ หนึ่งสองสามไป บอกมา นะครับน้องการครับ หนึ่ง สองสามไป น้องการขึ้นไป ไปซื่นหอมมาตำแหน่งนี้หางเบาขึ้นครับ
ดีขึ้นเป็นระยะระยะ
ตอนแรกมันจะเวียงแห้งแต่ตอนนี้เบาแล้ว
ของไงมันต้องดีไปหนาวะ
หางดีครับชัดเจนตลอด ขึ้นไปใหม่ น้องการเออถ่าเช็คให้เขาสั่น อย่าลงหางเด้อ สลับขึ้นไปไหมเออบางกรนะครับอยู่ซื้อค้นหมองไฟโค้งลงมานะครับ ปืนก็พอไฟสุดทั้งขวาประมาณสองวานะครับเหลี่ยมแป๊บแป๊บนั่นคือไอ้สู้หนอมนะครับ เบาดีครับ น้องการขึ้นไป หางดีหมุนที่องศา